งวดที่ผ่านมามันก็ออกเก้าเก้านะผมเขียนเล่นๆอ่ะเขียนเอาไว้ในรถน่ะ
ครับ ครับ
เขียนไว้นั่นฝั่งนั้น
อืม
คนนักท่องเที่ยวมาเขาเห็นเขาก็ผมไม่
อืม
เดินมาเล่นๆผมเขียนเล่นๆนะ
เออ
ออกจริงๆ
ออกเลย อืม แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
กำนึดเจียเจีย
อืม
ออยเตียนเมียนบานโตตามเพลาพลือ
อันนี้คำหลวงปู่สวงที่ให้
ให้กับลูกหลานเอาไว้
ให้กับลูกหลานเอาไว้
อีกรอบนะลุง
เตือนเอาไว้
อี
อืม
เตือนลูกหลานเอาไว้คือเพิ่นเอิ้นว่าตักบาตรซุมไก่อย่างสินะ
กรอบนะลุง โอ
อื้
เรียกตักบาตรเป็นใจโอ้
ม
แมน
เข้าใจละ
ตักบาตรสุ่มไก่
ตักบาตรซุมไก่แต่แต่ตรงนั้นน่ะเป็นบาตรบ้องไม้ไผ่
ฮะ
เอาไปไปไปทำอะไรคะตอนไหนบ้องไงค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นบาตรคือกันบาตรบ้องไม้ไผ่
บาตรบ้องไม้ไผ่
อ่าบาตรบ้องไม้ไผ่
บาท บ้องไหม
บาตรบ้องไม้ไผ่คือไว้ใส่ข้าวบ่ครับ
ให้อาหารการกินทุกอย่างคือกัน
ใส่อาหารการกินถุงอ๋อ
นี่เป็นไม้ไผ่หาป้อง
อืม เพิ่นหลวงปู่เพิ่นเฮ็ดไว้เลยบ่
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดดอกมีเพิ่นใส่แต่ผมนี่ล่ะ
อ๋อ นี่บ่คนเฮ็ด
นี่ล่ะคนเฮ็ด
ปาดติโธ
อ่า
อืม
ที่เพิ่นเฮ็ดตัวนี้
ครับ
ให้เฮ็ดตัวนี้อยู่อยู่ทางบ้านไสไป
ครับ อืม
อยู่ทางบ้านอยู่ในป่ามันบ้านไสไปไปนอนอยู่ในในป่ามัน
ครับ
นอนอยู่ในป่ามันในกระท่อมห่างป่ามันเขา
อืม
ก็หลวงปู่ให้เฮ็ดอ่าบาทไม้ไผ่
บาตรไม้ไผ่อ๋อ
เออบาทไม้ไผ่ห้าป้อง
ครับ
ก็เสร็จเฮ็ดเสร็จแล้วเพิ่นก็ให้ให้มัดไว้แบบนี้เลย
คือ บ่
มัดไว้ที่นี่ก็เพิ่นให้เอานมมาใส่
ปล่องที่หนึ่งปล่องที่หนึ่งใส่หยังเกาะ
ก็ใส่ทุกอย่าง
ใส่ทุกอย่าง
อ่าใส่ข้าวปลาอาหารใส่นมใส่ขนมใส่ดอกไม้แล้วแต่เฮามีใส่ใส่ใส่ทุกป้อง
ครับ อ๋อ ครับ
ใส่ไป
อืม
นี่หมายถึงว่าเพิ่นใส่ให้พวกอ่าพวกที่หากินบ่เป็นนะ
อืมอืมอืม
คือ พวกน้ำปลาน้ำเขาคือเป็นนกหนูปูปีกอิหยังสิล่ะ
อืมอืมอืม
เป็นผีสางนางไม้นั่นล่ะ
ครับ
เออก็เพิ่นให้เฮ็ดไว้แล้วก็ใส่ขนมนมเนยใส่ทุกอย่างที่มีนะ
อืมอืม
นี่คือบาตรไม้ไผ่
บาตรไม้ไผ่
บาตรไม้ไผ่ห้าป้อง
มีมีกี่ห้าบ้อง
หาบ้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หา อืม
ห้าบ้องอืม
นั่นแหละ
หาศูนย์
ตอนนี้ไม่มีแล้วไม่ไม่มีแล้วที่ที่ไหนก็ไม่มีมีที่นี่ที่เดียวเนาะ
มีที่นี่ที่เดียวครับวัดขยูง
ที่เห็น
วัดพยุง
ที่อื่นไม่มีใครรู้ประวัติตำนาน
บาท
อืม
นั่น
ไม้ไผ่
นั่นน่ะเบิ่งเขาเขาเฮ็ดใบนั่น
บาทไม้ไผ่
อ๋อ อันพุ่นก็แม่นบ่พุ่น
นั่นล่ะ
อันพุ่นปัวขึ้นแล้วคือสิขัง
อันนี้เฮ็ดหลังอันนั้นเฮ็ดเฮ็ดสองสามอันอันนั้นคนบ่ขังเฮ็ดอันนี้คนขังเฮ็ดปวกเลยบ่ขึ้น
<laughs> เอ้ยนี่เฮ็ดหลัง เฮ็ดก่อน ก็ <laughs> ทำไมต้องเป็นห้าป้อง
เอ๊ะทำไม เออนี่แหละ
อันนี้มันอาจจะเป็นว่า
ศีลห้าหรือเปล่า
ศีลห้านะ
ศีลห้าอ๋อ
มันเป็นเป็นตำนานหรือเปล่า
อ่าเป็นตำนานศีลห้าละ
ครับ
ผมผมว่านะ
ครับ
เป็นศีลทั้งหมด อันนี้ก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่สาม
อืม
เป็นเป็นศีลเหมือนกัน
ศีลศีลคือกัน
อ่าเป็นสายศีลหรือเป็นศีล
อืม
ศีล
โอ้ต้องต้องมัดสามอัน
ต้องมัดต้องมัดต้องมีเสา
ต้องสาม
หนึ่งสอง
ด้วยใช่ไหม
ครับ
สามหนึ่งสองสาม
ต้องมีเสาอ๋อ
ครับ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อ๋อ
แมน อ่าตั้มเนี่ยคือกันนี่เห็นบ่สาม
ต้องมีเสาแล้วก็
ใช่สามคือกัน
แต่ตัวนี้ที่จริงมันสิเป็นห้า
อืม
หรือเป็นเจ็ด
อืม
แต่คนผมบ่ได้มาด้นแล้ว เขาก็เฮ็ดไปมันมันหลุดเขาก็เฮ็ดไปตามเรื่อง
อืม
เขาว่ามันมัดได้อยู่ก็แล้วไปนะ
ครับ
แต่ตามตามตำราแล้วบ่มีไผมัดเป็น
อืม
นี่มัดบ่ได้มีตีตะปูมีหยังเอาเสือกมัดธรรมดา
อ๋อ
เอาเสือกเฮานี่มัด
อยู่ขิง
อยู่
เครือเครือกับมัดอยู่
อยู่แต่ว่าหลวงปู่ให้เอาเอาแต่เสือกบ่ให้เอาลวดบ่ให้เอาตะปูตีหยัง
อืม ครับ
มีแต่แบบ
อืม
มันเป็นตำนานนะ
ครับครับ
ปู่เคยมัด
อืม
มัดข้อมัดน่ะโอ่งใหญ่น่ะนะ
เนี่ยจะไป
โอ่งใหญ่เนี่ยแต่แต่เออ
องค์ใหญ่ อืม เออ นี่ สงสัยผมสงสัยอยู่
อันนี้ไม้คาน
ไม่ข้านหาบ
ไม้คานหาบแบบ
น้ำ แบบก้า หาบก้า ไปหน้า
หาบทุกสิ่งทุกอย่างหาบจิตหาบใจเฮานี่แหละหาบศีลหาบธรรมนี่แหละ
ครับ ครับ ครับ
บ่แม่นหาบแบบ
อืม
บานเฮาหาบเนี่ยหาบเป็นปริศนาธรรมของหลวงปู่หาบ
อืม
ให้น้ำหนักเท่ากัน
อืม อืม
แบ่งให้เท่ากัน
อ่าแบ่งให้เท่ากัน หมายถึงจิตใจเฮานี่ให้มัน
เสมอกัน
เหมือนกันทุกคนให้เสมอภาคกัน
อืม
ถ้าได้อะไรก็ต้องแบ่งเท่ากัน
บ่แบ่ง
ใช
ใช่ไหม
เท่ากัน
่ต้องแบ่งทอกันเออเฮามานำกันกะได้หยังกะ
ถ้าไม่เท่ากันทะเลาะกันใช่ไหม
อ้าว
กินนำกัน
กินน้ำกัน
อ่าแบ่งกัน
หนึ่ง สองสามสี่
แบ่งเท่าๆกัน
เอาตัวนี้ก็เป็นปริศนาด้วยนี่
ที่ปริศนาอะไร
อันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็แล้วคิด
สี่นี่สี่
สี่
เอาคิดเอา
สี่
นี่สาม
คิดเอาเด้อ
ฮะ
สี่สาม
ทั้งคุณสามบ่
สาม
ของสาม
โอ้ย โอ
สี่สาม
เอาเอาเอา
้ หนึ่ง สอง สามว้า
สี่สามเหรอ
ปริศนาแน่อ๋อ
เป็นศีล
เป็นศีล
อ่าเป็นศีลให้ให้น้ำหนักอ่านี่ศีลนี่
อืม
บ่ให้ตัวใดเข่งบ่ให้ตัวใดย่านบ่ให้ตัวใด
ครับ
อันนี้ขาดสินะให้น้ำหนักเท่ากัน
อืม ครับ
คือกันกับตัวนั้นล่ะคือกันกับตัวนั้น
หลวงปู่เคยมัดแบบนี้ด้วยบ่
อืม
แม่นเคยมัดเทื่อเทื่อหนึ่งเพิ่นเพิ่นบ่ได้มัดแบบนี้เพิ่นมัดข้อออกมานี่ดึงไปหาต้นไม้
ศีล อืม
แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ยแบบนี้นะมัดแบบนี้มัดแบบนี้เลยเป็น
อันนี้บ่ฮู้ผมผมบ่บ่เคยเห็นบ่เคยบ่เคยมัดนะ
แต่ตามจริงต้องให้มัดสามแม่นบ่
มัดสามเส้น
มัดสาม
มัดสามเส้น
อย่างพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นล่ะ
พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์
อ่า
อืม
คือคือคือสายศีลนั่นล่ะ
ครับ
คือศีลแบบว่าให้ให้มีหลักฐานมั่นคง
อืม
อ่าอันแรกมันให้มีหลักฐานมั่นคง
อ๋อ คือต้องมีต่อใหม่
อ่ามีองค์หมายถึงว่าที่เก็บของของเฮานะ
ครับ
ที่เก็บสมบัติทุกอย่างของเฮาเก็บสมบัติเงินทรัพย์สินเงินทองอย่าง
อืม ครับ
ให้ใส่ไว้ในนี้
ครับ
ตัวนี้ก็ให้มีความซื่อสัตย์ให้มีความอ่อนโยนให้มีความ
อืม
เสี่ยงต้งสินะ
ครับ
นี่แหละความหมาย
ความหมายของมัด
อ่ามัดโอ่งี
ศ ลนะ ศีลก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
แมน
โอ้ได้ประวัติหลายได้ประวัติหลายได้ความรู้หลายคัก
อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นปริศนาธรรมบันไดหกขั้น
บันไดหกขั้น
อ่าบันไดหกขั้น
ทำไมต้องบันไดหกขั้น
อ่าคนเฮาแม่นบ่
ครับ
เกิดมาเกิดมาก่อนสิขึ้นไปใหญ่เติบโต
อืม
แม่นบ่
ครับครับครับ
อ่าก่อนสิเติบโตก็ไต่ขึ้นไปขั้นที่หนึ่งก่อน
ขั้นที่หนึ่ง
ขั้นที่หนึ่งคือหมายถึงว่าเฮาเข้าโรงเรียนปหนึ่ง
ครับ ปหนึ่ง
อ่าขึ้นมาอันดับมาปสอง
ปสอง
ปสามปสี่ปห้าปหก
ปหก
อ่าถึงมันได้หกขั้นสมัยก่อน
ครับ มันอ๋อ
คือตกแค่ปหกยังสินะสมัยหลวงปู่ยังอยู่นะ
ครับ ครับ
มันสิมีแค่นั่นบัดนี้เหลือจากนั้นก็เฮาหากินเองคือไก่
อืม
นี่คือหมายความว่ามีไก่
ถ้าจบหกขั้นแล้วขึ้นถึงหกขั้นแล้ว
หากินเอง
อ่าหากินเองได้ซอยตัวเองได้
ถ้าถ้ากินไม่ได้ก็กระโดด
กระโดดฆ่าตัวตาย
ตกตาย
ตกตึกตาย
โอ้
แม่เก่าไอ้ดินเข้ากองไฟ
นั่นล่ะ
นะครับ
นี่เป็นตำนานของหลวงปู่ทั้งหมดล่ะ
อ๋อ
เขาบอกว่า
ตำนานหลวงปู่
ถ้าจบป
บันไดหกขั้นปริศนาธรรม
จบปริญญาตรีแล้วให้ดูไก่
อ่า
ไก่ยังหากินเองได้เลย
หากินเองซอยตัวเอง
แต่คนนี่
ปีกกล้า
สู้ต้องสู้ไก่ให้ได้
ถูกต้อง
ปีกกล้าค่ะ
อ่านั่นล่ะ ขับปลาหิมพานต์ไงในตอนนี้
ครับ หาพื้น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิสิเล่าให้ฟังเรื่องเขาปลาไม้
มีมีเรื่องเล่าอีกบอก
เขาปลาไม้เขาปลาคีรีมีสนีมันให้ละงาให้มันเต็น
เออ
มีหมูมีเสียงเห็นกะเล่นเตสร้างปลากระทาเขียวขอบคุมกระซุ่มนั่นหมูมีห้องอยู่พี่กีกังสังกาพุ่นละนกกระสาพี่กระซุ่มนกเบา ห้องในเรานกกดตาแดงพุ่นละนกซุ่มแซงนกแกงพุ่นโดกห้องในโคกจังแม่นมันวอนเป็นตาหนาอ่อนซ้อนละพ้นโดกมันหำถึงยามคำผูกหมูกาเว้าห้องบ่เศร้ากะวีวอวีวอนคือดังแขวสีร้อนนั่นละเด้อคุณนาย
เออเจ้า
จบ
จบแล้วบ่เนี่ย จบแล้วจบแล้ว
เอาฟืนมา
เอาฟืน
ฟืนมา
ครับ
อธิษฐานเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอฟืนก่อนกระสัน
อธิษฐาน
เอ้ยขอฟืนก่อนเด้อเอานี่เนาะ
อามือนี่เป็นมื้อดีวันดี
ครับหาท่าน
กำลังว่าสุดท้าย
เดี๋ยวก่อนเด้อ
กำลังว่าสุดท้ายจบจ่อย
อ่ะ
สิว่าเป็นบาปบ่
ขอฟืนแล้ว ขอฟืนแล้ว สาธุอธิษฐาน
หลวงปู่เด้อหาฟืนกอไฟเขาปลาแล้ว
ครับ
เขาปลาหาฟืนกอไฟให้หลวงปู่แล้ว
ครับ
อ่าอ่าให้
บ่ฟืนหลวงปู่ทำนองมาลำเลยบ่มีบ่
บ่บ่บ่
ผมมี
มีดอก
มีเหม่วนเลย
อ่าอธิษฐาน
ครับ
อ่าโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง
ครับ
สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวง สิ่งบ่ดีบ่งาม
ครับ ครับ
อยู่ในเหนือในกายอยู่ในจิตในใจอยู่ในเหนือในเส้นในเอ็นยังเจ็บหมองใดปวดหมองใด
ครับ
ขอให้ออกไปหมอดใหม่ไปในกองไฟอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่
ครับ
ให้เหลือไว้แต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่งามๆสิ่งที่ประเสริฐเลิศล้ำทั้งหลายทั้งปวงให้ติดเนื้อติดกาย
ครับ
ตลอดปีตลอดไป
ครับ
สาธุ
สาธุ สาธ
ออกุ ไปสิ่งบ่ดีบ่งามเจ็บบนใดปวดบนใดเจ็บหัวปวดท้องเป็นโรคไข้ไข้เจ็บคอยสวงเศร้าให้หายให้คอย
สิ่งบ่ดีกวาดออกไป ครับ ครับ
จืดจางหายไปในที่สุด
ใน
สิ่งบ่ดีให้หมอดใหม่ไปในกองไฟอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่เด้อ
สาธุเด้อ สิ่งบ่ดีให้หมอดใหม่ไป
ไปเด้อจ้ะ
อืม
เดี๋ยวขออธิษฐานนิดนึง
ศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่
ลุง
สาธุ สาธุ หมายของการก่อฟืนก่อไฟ
ขอไฟนะ
ผมหลวงปู่บ่เคยบอกผมก็คิดเอาว่า
มันเป็นจั่งใด อืม
ไฟนี่หมายถึงธาตุของคนเฮา
จ้ะ
ครับ
คนเฮานี่ถ้าบ่มีธาตุไฟอยู่ในตัวมันก็สิเป็นเถ้าถ่านคือจังเฮาเห็นนี่แหละ
อืม
ธาตุของคนเรามีธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ
ครับ
หลวงปู่ไปอยู่หม่องใดต้องมี คือสัญลักษณ์คือวาว
อืม ครับ
หมายถึงธาตุลม ไฟก็คือธาตุไฟ
ครับ
ดินก็คือธาตุดินน้ำธาตุน้ำธาตุดิน
อืม
ดินน้ำลมไฟจะมีครบทุก ทุกอย่าง
ทุกอย่างเนาะ ที่
ธาตุทั้งสี่
สิ่งใดที่บ่ดีก็คือให้มันไหม้ไปจั่งซี้แหละเนาะ
แมนครับ
ไหม้ไปในกองฟืนกองไฟ
นั่นแหละสิ่ง สิ่งชั่วร้ายมนต์ใสมนต์ดำที่ที่เขาใส่เขาล่องเขาติดเนื้อติดตัวมา
อืม ครับ
ถ้ามีก็ให้ตัวเราบ้างไล่ออกไปให้หมดใหม่ไปในกองไฟอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สวง
ไล่ออกไป ครับ
กองไฟนี่ เพิ่นเคย ให้เอาเงินไปจุดเด้
หือหม้อง
อยู่บ้านบ่แม่นกองนี่อยู่อยู่กระท่อมลาสังขาร
หม้อง บ่ อ๋อ
บรรลุน
มันรุ่น
บรรลุนครับ
อ่าปึกใหญ่ขนาดนี้ปึกเงินอ่ะใหญ่ขนาดนี้หลวงปู่เอาโจกออกมาจากยาม
โอ้ ครับ ครับ
เอามาให้ผม
อืม
พอให้ผมแล้วโยสอ้อยเต้านะ
อืม
เพิ่นก็พามาเพิ่นก็นั่งหันหลังให้
ครับ
นั่งนั่งอยู่ทั้งพุ่นล่ะที่แรกหันหน้ามาหากองไฟนะ
ครับ ครับ
พอให้เงินผมแล้ว เพิ่นก็หันหน้ากลับไป เพิ่นก็อ้อยจ้อนเต้าเพิ่นว่าผมก็โยนใส่กองไฟ
ออนซอนตัว
กองไฟใหญ่ๆจังซี่ล่ะ
ครับ
โยนเขาเลย
อืม
เงิน
จักหมื่นจักแสนล่ะ
บ่ได้นับหัวจะเป็นปึกใหญ่
อืม
ปึกไงเลย
ปึกใหญ่ครับ
อ่า พอโยนเขากองไฟปึ๊บ
ครับ
ผมเสียดายเนาะก็เอาไม้เคลียร์ออกมา
อืม เออ
หลวงปู่หันหลังอยู่ไหนเพิ่นเพิ่นตะคอกมาว่าโยโต้เอ้ยคอนกี้ว่า
อืม แปลว่า
ไปทำไมของเขา
เปะเปะเปะ
อ่าเอาไปทำไมของเขาอืมว่า
อืม
เวียมเกียของไม่ดีว่าสินะ
ของไม่ดี
ของไม่ดี อ๋อ
เลยผมก็เคี่ยวมาเพิ่นก็ให้ให้ผมก็
โยนเข้าไปคืน
เอาไปคืนบ่ได้จักบาทข้างในมันก็ดีอยู่ไหนเพราะมันเป็นปึกข้างในมันบ่ทันใหม่นะ
<laughs> ครับ
จะเคี่ยวมาก
เพิ่นก็เพิ่นเออเพิ่นหลวงปู่ก็ให้ให้
พอตวาดออกมาก็ทิ้งไว้คืน
เออ
ไม่หมดไปวันนั้น
<laughs> หมดเลยไม่เหลือเลย
หมดเกลี้ยงเลย
ต้นตำนานที่เขาคุยเล่าให้ฟังคือคุณลุงใช่ไหมเนี่ยจุดจุดตรงนั้น
ครับผม
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
จุดที่กระท่อมละสังขาร
กระท่อมละสังขารบ้านรุนกระท่อม
บ้านลุงโอ
บอลลูน
ตะมี
อ๋อ
้
แต่ก่อนเพิ่นเป็นผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่มีบ้านรุนนะ
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้ก็สิมีอ่าเมียเพิ่นลูกเพิ่นเป็น ผู้อยู่หันนะเป็นดูแลอยู่หันเพิ่นก็เพิ่นก็
อ๋อ ดูแลอยู่หั้น
บูรณะไว้คือเก่าล่ะ
ครับ ไปจุดใดบัดเทื่อนี้ จุดพี้บ่ จุดหม้องนี้บ่ คือเบิดเหรอครับ มองได้อีก
หมดแล้วหมดแล้ว
ฮะ
ต้นหันที่แรก
อืม
เฮาเราขนาดคันแปดมาที่แรกเลยเฮาบ่ได้เฮ็ดตามขั้นตอนนะ
ครับ ครับเป็นยังไงครับ
รถคันนี้ได้ได้มาจากอ่าวัดซับน้อยที่โคราชหลวงปู่ไปอยู่โคราช วัดซับน้อยประมาณเดือนหนึ่ง
อืม ครับ
เสร็จแล้วหลวงปู่ก็ให้โชคให้ลาภเขาเยอะแยะมากมาย
อืม
คนที่ได้เงินเยอะๆซื้อรถคันนี้ถวายหลวงปู่
อ๋อ ซื้อ
พอได้รถเสร็จ เจ้าอาวาสวัดซับน้อยเป็นอาจารย์สุข
ครับ
เป็นอาจารย์สุขเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดซับน้อยสึก ยอมสึกพาหลวงปู่ขับรถคันนี้ขึ้นมาบ้าน
อืม
เพราะว่าอยู่ไม่ได้เจ้ามือที่โคราชไม่มีเงินจ่าย
ครับ เจ้ามือไม่มีเงินจ่ายเลย
ใช่เจ้ามือล้มหมดแถวโคราชล้มหมด
ปาดติโท อืม ครับ
เขาก็กลัวหลวงปู่เป็นอันตราย
อืม
คืออาจารย์สุขหรือว่า เจ้าวาดวัดซับน้อยสึกพาหลวงปู่พารถคันนี้ขึ้นมาบ้าน
ครับ อืม แล้วก็เลยให้หลวงปู่มันเลย
เขาก็เอาไปใช้อยู่พอหลวงปู่ละสังขารเขาก็เอามาจอดที่วัดขยูง
อืม ผมว่าเลขเนี่ย สวยเนาะ
ก็มันออกไปแล้ว เมื่อที่ผ่านมามันก็ออกเก้าเก้านะ
เก้าเก้า
ทั้งบนทั้งล่าง
ใช่
ครับ
เลย
อ่า
อืม
มีช่วงหนึ่งผมผมผมเขียนเล่นๆอ่ะเขียนเอาไว้ในรถน่ะ
ครับ ครับ
เขียนไว้นั่นฝั่งนั้นคนนักท่องเที่ยวมาเขาเห็นเขาก็ถ่ายรูปไปถูกทุกคนผมไม่
อืม อืม
เดินมาเล่นๆผมเขียนเล่นๆนะ
เออ
ออกจริงๆ
ออกเลย
นี่ไม่ใช่ติเขียนเล่นได้มา
อืม มันเก้าเก้าแล้วมันมันยังเหลือนั่นน่ะ มันยังเหลือเลขสามเลขศูนย์เลข
เออ
เก้าอีก
เก้าเก้ามันจะเป็นอะไร
ไหเป็นอะไรนะ
ไหน
เป็นอย่างนี้ป่ะ
โอ้เป็นอย่างนี้
เก้าเก้าแล้วกลับหัววะ
กลับหัวก็หกหก
ฝั่ง
<laughs> เลขเก้ากลับหัว
รู้เยอะ
เลขเก้ากลับหัว โอ้นี่เลยบ่ครับ เป็นอย่างนี้เลยบ่
ถ้าก้าวกลับหัวก็ ไปคันนู้นบ้าง
อืม
อ่าคันนี้
ไงก้าวกลับหัวก้าวก้าว
อืม
อันนี้เป็นยังไงลุง
กลับหัวต้องต้องต้องคันนี้
คัน
อ๋อเก้ากลับหัว
คันนั้นก็รถ
ก็เป็นหก
อาจารย์อธิศักดิ์มาไม่ทัน
หัวมันก็เป็นแบบนี้นะครับ คุณผู้ชม ถ้าเก้าเก้ากลับหัวมันก็จะเป็นประมาณนี้เด้อ นี่เด้อ เก้ากลับหัวเด้อ
ลุงบอกว่าถ้าก้าวกลับหัวเนาะ
เออ
กลับหัวก็จะเป็นคันนี้นะคะ
เครนคันนี้ประมาณนี้เนาะ ห้าศูนย์หกหก
ห้าศูนย์หกหก
เด็กมากเด็กมากเด็กมากเอ้ยที่มันมาคัก มาคักมาคักมาคัก
ครับ
คุณลุงปันอายุหกสิบ
แปด
แปดปี คนที่
ปันนี้หมายถึงหลวงปู่ตั้งชื่อให้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ชื่อเป็นพ่อแม่ตั้งให้
ครับ
คนอื่นไม่ได้ตั้งให้คือหลวงปู่หลวงปู่สวงเรียก
คนอื่นไม่ได้ตั้งให้ เรียก
ตาปัน
ตาปัน
ครับ
อืม คนที่รับใช้พูดง่ายๆคนที่รับใช้หลวงปู่เลย
ครับ
มีคนเดียวในหมู่บ้านนี้เนาะ
ในหมู่บ้านขยูงนี้จะมีคนเดียวที่หลวงปู่ตั้งชื่อให้แล้วก็ได้ไปปฏิบัติรับใช้หลวงปู่จริง
ครับ ครับ เรื่องประวัติหลวงปู่นี่ต้องถาม
ครับ
ตาปันนี่แหละรู้ผมว่ารู้ที่สุดละ
ครับพอพอ พอพอพอบอกได้
พอบอกได้ ครับ เพราะว่าได้อยู่ใกล้ชิดมากเลย
พอเล่าให้ฟังได้
เพราะว่าได้อยู่ใกล้ชิดจริงๆ
ครับ
อืม
ได้อยู่ได้อยู่ใกล้ชิดหลวงปู่ช่วง
ครับ
สุดท้ายแล้วล่ะ
ช่วงสุดท้ายละ
ครับ
อืม อันนี้คือเขาทำอะไรนี่
อันนี้เขาทำเป็นสวยงามเฉย
ทำให้เป็นทางเข้าเนาะ
ทำ ทำ
ทางเข้า
ที่อะไรเซลฟี่อะไรพวกนั้น
อ๋อครับ อ่ะขอบคุณ ลาจริงๆแล้วทีนี้ อ่ะขอบคุณคุณตาปันหลายนะครับ ขอบคุณหลายที่ให้ความรู้ มาก ๆ เลยวันนี้ให้ความรู้จริงๆ แล้วก็ผมจะเอาความรู้นี้ไป เผยแผ่ทางช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ ใครอยากมากราบไหว้
หลวงปู่สวง
อ่าหลวงปู่สวงก็มากราบไหว้ได้นะที่นี่นะครับคือบ้าน
มาที่วัดขยูง
วัดขยูง
ครับ
ตำบล
ห้วยตามอน
ตำบลห้วยตะมอนอำเภอภูสิงห์นะครับ
ภูสิงห์ ครับ
จังหวัดศรีสะเกษ นะครับ คุณผู้ชมเด้อ
ที่บ้านขยูง
ที่บ้านขยูงนะครับ มาก็จะเจอถ้ามาเดินเข้ามาตรงนี้ก็จะมาสอบถามได้เนาะลุงเนาะ
อ่า สอบถามสอบถามมาอันดับแรกมาจะอ่ารับดอกไม้ธูปเทียนหรือขันห้าขันแปด
ครับ
ขันบูชาครูหลวงปู่สวง
บูชาครูหลวงปู่สวงครับ
ครับ
แล้วก็มาสอบถามได้ว่า เรื่องอยากให้คุณลุงปันมาเล่าประวัติให้ฟัง
อ่า
ก็ติดต่อน้องที่ฝั่งฝั่งด้านขวามือนี้ได้เนาะ
ที่ที่รับขันดอกไม้นี่แหละ
ที่รับขันดอกไม้ตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็ติดต่อได้ แล้วก็สอบถามได้เนาะอ่ะขอบคุณหลายขอ
ครับอยากรู้ประวัติตำนานเรื่องราวของหลวงปู่สวงก็สงสัยเรื่องอะไรก็มามาที่นี่ครับมาที่นี่
มาที่นี่เลยครับ
เจ้าตำรับอยู่ที่นี่
ครับ อ่ะขอบคุณมากเลยครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ